พูดถึงสัตว์ประหลาด หลายๆคนคงนึกถึงสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตลึกลับที่ซ่อนตัวอยู่ในสถานที่ลึกลับต่างๆ เช่นป่า ภูเขา หรือพื้นที่รกร้างต่างๆ ที่น้อยคนนักจะเข้าถึงได้ แต่ในโลกของเรานี้นั้น ได้เคยมีเรื่องเล่าถึงสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ดินของเมืองใหญ่อย่างเมือง Toronto ประเทศเเคนาดา สวัสดีครับ ผม Okaruto-Kun ในค่ำคืนนี้เราจะมาฟังเรื่องเล่าที่เคยได้ลงหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวหน้าหนึ่งมาแล้ว ข่าวการพบเจอกับสัตว์ประหลาดภายในอุโมงค์ใต้ดินของเมือง Toronto เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร และจะมีความน่ากลัวขนาดไหน ขอเชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ ในช่วงเช้าฤดูร้อนของเดือนสิงหาคม ปีคริสตศักราช 1978 ได้มีเรื่องเล่าที่ลือไปทั้งเมือง Toronto เกี่ยวกับชายวัย 51 ปี ที่มีชื่อว่าเออร์เนส เขาได้พบเจอกับสัตว์ประหลาดที่ซ่อนตัวอยู่ในภายในอุโมงค์ระบายน้ำใต้ดินของเมือง Toronto เขต Cabbagetown โดยชายคนนี้ได้เล่าว่าในเช้าวันนั้น แมวของเขาที่เลี้ยงไว้ตัวหนึ่งได้หายออกไปจากในห้องอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่ ด้วยความเป็นห่วง เออร์เนสจึงออกตามหาตามซอกมุมต่างๆในบริเวณย่านที่เขาอาศัยอยู่ จนเขาได้บังเอิญมาเจอกับช่องแคบลักษณะคล้ายถ้ำอยู่ไม่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ที่เขาอยู่มากนัก ถ้ำนี้มีขนาดความกว้างประมาณ 10 ฟุต เออร์เนสตัดสินใจลองมุดตัวเข้าไปในถ้ำนี้จนตัวเขามาโผล่ภายในอุโมงค์ระบายน้ำใต้ดินของเมือง Toronto แต่ไม่ทันที่ชายวัยกลางคนคนนี้จะได้เริ่มทำการสำรวจต่อ จู่ๆเขาก็ต้องมาสะดุดกับแววตาสีส้มสองดวงที่อยู่ภายในเงามืดและกำลังจ้องมาที่เขา เออร์เนสจึงรีบเปิดไฟฉายที่พกมาส่องไปที่สิ่งนั้น และเขาก็ต้องถึงกับตกใจสุดขีด เพราะเจ้าของดวงตาสีส้มคู่นั้น คือร่างของสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดที่ในชีวิตนี้เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีความสูงน่าจะประมาณ 3 ฟุต ยืนสองขาคล้ายคน รูปร่างผอมแห้ง ขนสีเทาปกคลุมทั้งร่าง และฟันสีขาวที่ดูแหลมคมที่กำลังแยกเขี้ยวใส่เขา สิ่งมีชีวิตประหลาดนั้นไม่ได้ทำเสียงขู่หรือคำรามใส่เขาเหมือนสัตว์อื่นทั่วไป แต่มันกลับพูดใส่เขาด้วยเสียงที่เล็กแหลมว่า ออกไป ออกไป ก่อนที่ร่างนั้นจะวิ่งสองขาหายลึกเข้าไปในอุโมงค์ ด้วยความตกใจ เออร์เนสจึงรีบคลานหนีผ่านช่องทางเดิมออกมายังข้างนอก และรีบวิ่งกลับบ้านมาเล่าให้ภรรยาของเขาฟัง จนต่อมาเรื่องเล่าของเออร์เนสต์ก็กระจายวงกว้างในเขตชุมชนที่เขาอยู่ กระทั่งวันต่อมาเออร์เนสต์ก็พาเพื่อนบ้านมาช่วยสำรวจถ้ำที่พาเขาเข้าไปในพื้นที่อุโมงค์ระบายน้ำใต้ดิน และเมื่อพวกเขาเข้ามาภายในถ้ำลึกลับนี้ เออร์เนสต์ก็ได้พบกับร่างศพของแมวที่เขาตามหาอยู่ แต่สภาพของศพนั้นเหลือเพียงครึ่งท่อนบนนอนอยู่บนพื้น ซึ่งใกล้กับตรงที่เขาได้เจอกับสิ่งมีชีวิตลึกลับตัวนั้น หลังจากเหตุการณ์วันนั้น เรื่องเล่าสัตว์ประหลาดในอุโมงค์ใต้ดินของเมือง ก็เริ่มลือปากต่อปากไปเรื่อยๆ จนเรื่องไปถึงสำนักหนังสือพิมพ์ The Sun และทางนักข่าวก็ได้ลงพื้นที่มาทำข่าวการพบเจอสัตว์ประหลาดตนนี้ พร้อมกับทำการสัมภาษณ์เออร์เนส ซึ่งทางชายที่ได้พบกับสัตว์ประหลาดตนนี้ ก็ยินดีให้สัมภาษณ์ แต่เพียงขอให้ทางหนังสือพิมพ์ ปิดนามสกุลจริงของเขาไว้ เพราะเขาไม่อยากให้มีใครมาสนใจในตัวเขาไปมากกว่านี้ โดยทางนักข่าวก็ได้ทำการสัมภาษณ์ทั้งภรรยาของเออร์เนส และเพื่อนสนิทที่ร่วมงานกับเขา พวกเขาทุกคนต่างยืนยันหนักแน่นว่า เชื่อในเรื่องเล่าของชายคนนี้ และไม่คิดว่าเขาจะโกหกแน่นอน เพราะเออร์เนสนั้นไม่ใช่คนที่ชอบดื่มกินแอลกอฮอล์ด้วย จึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ ที่เขาจะโกหกหรือตาฝาดกับสิ่งที่เจอ นอกจากนี้ทางนักข่าวได้ไปสัมภาษณ์เหล่าคนงานและวิศวกรที่เคยเข้าไปในทำงานภายในอุโมงค์ระบายน้ำใต้ดินของเมือง พวกเขาต่างบอกว่าตั้งแต่พวกเขาเข้ามาทำงานในอุโมงค์นี้นั้น ยังไม่เคยได้เจอเหตุการณ์แปลกๆ หรือสิ่งมีชีวิตหน้าตาประหลาดเหมือนอย่างที่เออร์เนสเล่า แต่พวกเขาบอกได้อย่างหนึ่งว่า อุโมงค์ใต้ดินนี้ใหญ่และกว้างขวางกว่าที่ใครหลายคนคิดไว้มาก ถ้าคุณเข้าไปในนั้น คุณจะรู้สึกเหมือนว่ากำลังอยู่ในดินแดนลับแลเลยก็ว่าได้ และเหล่าคนงานก็พูดทิ้งท้ายว่า ทุกครั้งที่พวกเขาต้องลงไปทำงานในอุโมงค์นี้ จะไม่มีใครคนไหนที่กล้าพอจะลงไปเพียงตัวคนเดียวแน่นอน และเนื้อหาที่ผมเพิ่งพูดไปนี้ครับ คือเนื้อหาที่มาจากหนังสือพิมพ์ The Sun ในช่วงปีคริสตศักราช 1978 แม้ว่าเวลาจะผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่เราก็ยังไม่มีรายงานใหม่ๆ เกี่ยวกับการพบเจอสัตว์ประหลาดตนนี้ แต่ก็มีผู้คนต่างก็คาดเดาว่า สัตว์ประหลาดที่อยู่ในข่าวนี้ น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดตามความเชื่อของชาวพื้นเมืองดั้งเดิมของแคนาดา โดยชาวพื้นเมืองจะเรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่าเมเมกวาซี โดยมีเรื่องเล่าจากโบราณว่าเมเมกวาซีเป็นดวงวิญญาณพรายน้ำรูปร่างเล็กที่มักสิงสถิตอยู่ตามแม่น้ำหรือลำคลอง แต่ชนพื้นเมืองในบางพื้นที่ของแคนาดาก็จะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นอสุรกาย ด้วยพฤติกรรมของมันที่ชอบประสงค์ร้ายกับผู้คน เช่นจมเรือแคนูที่สัญจรอยู่ตามแม่น้ำด้วยการแอบเจาะรูในเรือ หรือบางครั้งก็แอบลักขโมยสิ่งของต่างๆของคนบนเรือ แต่ผู้ที่สามารถจะมองเห็นเมเมกวาซีตนนี้ได้นั้น จะมีเพียงเด็กหรือหมอผีเท่านั้น ถึงแม้ว่าอสุรกายหรือพรายน้ำตัวนี้จะมีพฤติกรรมที่ดูน่ากลัว แต่ก็มีความเชื่อเพิ่มเติมว่า หากใครสามารถมองเห็นเจ้าเมเมกวาซีตัวนี้ได้ และแสดงความเคารพ หรือให้ของขวัญกับมัน หรือให้ของกิน เจ้าสิ่งมีชีวิตนี้จะตอบแทนคนนั้นด้วยการให้ความช่วยเหลือเรื่องต่างๆ ตามที่คนนั้นขอมา โดยลักษณะตามเรื่องเล่าของชาวพื้นเมือง เมเมกวาซีนั้นจะมีขนาดตัวเท่าเด็กเล็ก ขนดกทั่วทั้งตัว หัวใหญ่โตผิดรูป บางเรื่องก็มีเล่าเสริมว่ามันไม่มีจมูกและสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ หากย้อนเวลากลับไปก่อนที่พื้นที่โตรอนโตจะเป็นเมืองใหญ่เหมือนในทุกวันนี้ พื้นที่นี้จะมีทั้งแม่น้ำสายใหญ่ๆ และคลองน้อยใหญ่อยู่ทั่วทั้งพื้นที่ เมื่อเริ่มมีการก่อสร้างอาคารขยายเมือง จึงทำได้ค่อนข้างลำบากเพราะมีพื้นที่จำกัดและรายล้อมด้วยแม่น้ำลำคลอง ทางเมืองจึงได้ทำการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดินขึ้น เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ในการก่อสร้าง และทำให้พื้นที่น้ำต่างๆ ยังคงไหลเวียนผ่านเมืองได้ จึงทำให้ในปัจจุบันนี้ พื้นที่น้ำส่วนใหญ่จึงถูกซ่อนไว้อยู่ภายใต้อุโมงค์ของเมือง และจึงทำให้ผู้คนจำนวนไม่น้อยยังคงเชื่อกันว่า ภายในอุโมงค์ใต้เมืองนี้นั้น ยังคงมีสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่มีชื่อว่าเมเมกวาซีวนเวียนอยู่ภายใต้อุโมงค์นี้ และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือเรื่องราวของสัตว์ประหลาดในอุโมงค์ใต้ดินของเมืองโตรอนโต เขต Cabbagetown ใครที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ก็มาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีครับ